สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่เกิดในช่วง 16 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 15 ธันวาคมนะคะ วันนี้คุณอยู่ในช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามเลยนะคะ ที่มีให้กับช่องดูดวงน้องใหม่ของอาจารย์นะคะ เดือนที่2แล้วนะคะ คนติดตาม 3,000 กว่าคนแล้วนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายน 2563 นะคะ ทีนี้จะมาเปิดพลังงานของไพ่3ใบกันก่อนนะคะ ว่าในเดือนกันยาคนที่มีคู่ ไพ่ใบนี้ชอบมาจังเลยนะคะ Pride Courage นะคะ Dreams นะคะ Pride ตัวนี้ก็คืออาจจะเป็นความหยิ่งในศักดิ์ศรีนะคะ ทิฏฐิมานะนะคะ Courage ตัวนี้ก็คือความกล้าหาญนะคะ Dreams นะคะ ความฝันนะคะ อาจารย์ขอดูนะคะ ไพ่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือน กันยายนนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาแปลไพ่ของ Oracle ตัวนี้นะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ อาจารย์จะขอ5ใบก่อนนะคะ ทีละ5ใบนะคะ ใครที่ชอบถามว่าอาจารย์ณรีดูแบบไหนนะคะ อาจารย์ก็ดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ผสมผสานกับโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ อ๋อ อาจารย์มีเรื่องเมาท์มอยนิดนึงนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ชาวพิจิกที่ได้ดูดวงงานเงินความรักดวงทั่วไปนะคะ ของอาจารย์ณรีนะคะ ที่อาจารย์ได้โพสต์ไปเมื่อประมาณปลายเดือนสิงหานะคะ แล้วอาจารย์ทายว่าคุณมีโชคนะคะ แต่จะมีโชคแบบทุกขลาภนะคะ จำได้ไหม บางคนที่ดูแล้วน่าจะจำได้นะคะ แล้วอาจารย์ณรีก็เป็นชาวราศีพิจิกเหมือนกันนะคะ อาจารย์อยู่ดีรถเสียค่ะ <laughs> รถเสียแล้วแบบว่าต้องแบบเอาน้องไปนอนที่ปั๊มนะคะ แบบว่าเกือบเอาเข้าปั๊มไม่ทันนะคะ ไดชาร์จเสีย แล้ว พอซ่อมเสร็จนะคะ อาจารย์ก็ไปซื้อเลขรถ คือทุกมาแล้วไงคะ ทุกขลาภ ทุกมาแล้ว อะไรที่ทำให้เดือดร้อน ต้องเสียทรัพย์ ต้องเจ็บตัว ต้องบาดเจ็บนะคะ ตรงนี้เป็นทุกขลาภนะคะ นั้นทุกมาแล้วลาภต้องมาสินะคะ เพราะว่าหลักการของโหราศาสตร์ไทยที่อาจารย์ นำมาใช้ในการผสมผสานกับการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ อาจารย์มีความเชื่อมั่นตรงนี้ว่ามันน่าจะมีความแม่นยำนะคะ อาจารย์ก็ไปหาเลขลอตเตอรี่เลยนะคะ เลขรถตัวท้าย 59 ปรากฏ 59 ไม่มีเลย เอาคู่หน้าค่ะ 57 57 แล้วก็มี 857 กับ 957 นะคะ อาจารย์ก็ดู เลขรถอาจารย์มีแต่ 9 นะ ไม่มีเลข 8 อาจารย์ก็เลยเอา 957 มา ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะ ทุกขลาภจริงๆนะคะ ยังดียังได้ค่าซ่อมรถนะคะ แล้วก็เป็นการถูกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่2ในชีวิตเลยนะคะ เป็นคนที่ปกติไม่ค่อยมีโชคลาภในเรื่องของ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องของทุกขลาภนะคะ <laughs> ใครที่ยังไม่ซื้อนะคะ <laughs> ชาวพิจิกนะคะ ตอนนี้รีบไปหาเลขได้แล้วนะคะ เผื่อจะมีโชคนะคะ แต่ว่า ถ้าจะเล่นให้ดูด้วยนะคะ ว่าพื้นดวงของเราเนี่ยจะมีดวงเนี่ยรับทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภตรงนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างของอาจารย์ณรีเองเนี่ยโชคน้อยนะคะ อาจารย์ก็ซื้อแค่ใบเดียวนะคะ ถ้าซื้องวดไหนซื้อมากกว่าใบหนึ่งนะ ไม่มีทางถูกนะคะ อย่างมากถูกแค่ใบเดียวจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นดูพื้นดวงของตัวเองเท่าที่ผ่านมาด้วยนะคะ ถูกมากถูกน้อยนะคะ ซื้อตามนั้นละกัน ซื้อตามพื้นดวงนะ ทีนี้มาดูดวงนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ คนมีคู่นะ คนที่มีคู่ ไพ่ขึ้นมาตัวแรกดีงามจังเลย Empress นะคะ คนมีคู่กำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่าคะ อาจจะมีการตั้งครรภ์มีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าช่วงนี้ ในช่วงต้นเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ ครอบครัวของคุณเนี่ยมีความรักความเข้าใจนะคะ ซึ่งกันและกันดีนะคะ ตั้งใจมุ่งมั่นในการทำมาหากินนะคะ มีคิดงานนะคะ มีโปรเจกต์ มีอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ อาจารย์มองว่าคุณหรือว่า แฟนของคุณเนี่ยนะคะ หรือทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เหมือน ถึงจะมีคู่แล้วเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้ว แต่ก็เหมือนมีคนเข้ามาแบบให้ความสนใจหรือแบบให้ขนมขายขนมจีบอยู่บ่อยๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ หน้าตาดีหรือว่าหน้าตาอาจไม่ดีมากแต่แบบดูมีเสน่ห์นะคะ ดูมี แรงดึงดูดอะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ มันจะเข้ามาแบบพร้อมๆกันเลยอ่ะ ทั้ง8ดาบนะคะ แล้วก็9ดาบ มันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณคิดมาก ไม่รู้จะไปทางไหน ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงนะคะ ถึงขั้นแบบบางทีกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ดาบขึ้นมานะคะ ชาวพิจิกดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ปวดหัวปวดหลังไมเกรนนะคะ ความดันโลหิตอะไรต่างๆนะคะ ปัญหาทางสายตานะ ตรงนี้ต้องระวังนะคะ อาจารย์ขอดูต่อนะคะ ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ ขึ้นมาดีแล้วนะคะ <laughs> แต่เหมือนมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เข้ามาท้าทายชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะว่ามีคำว่า courage ขึ้นมันต้อง น่าจะมีปัญหาอะไรที่คุณต้องใช้ความกล้าหาญในการที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยนะ อาจารย์ขอดูเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ขออีก5ใบนะคะ ชาวราศีพิจิก Eight of Cups นะคะ 5ถ้วย ทำไมไพ่ร้ายสลับดีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จบด้วย10ถ้วยนะคะ อาจารย์มองว่า ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีเขาเรียกมีความผิดหวังนะคะในเรื่องอะไรบางอย่างกับคนรักของคุณน่ะนะคะทำให้คุณคิดมากทำให้คุณแบบรู้สึกว่าเหมือนแบบความรักของเรามันจะไปต่อไม่ได้หรือเปล่า นะคะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีบางคู่นี่แบบเหมือนแยกกันอยู่หรือเปล่านะคะบางคู่อาจจะแบบ เหมือนขอเว้นระยะห่างหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจว่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาเนี่ยไปทำอะไรมานะคะก่อปัญหาอะไรมานะคะ เหมือนกับความรักที่มี5ถ้วยมันล้มไป3ถ้วยนะคะบางทีลืมดูไปนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีสิ่งดีๆที่เป็นความรักที่เป็นพื้นฐานในชีวิตของคนสองคนเนี่ยอยู่อีกเยอะนะคะสิ่งที่คุณช่วยกันสร้างมาก็ยังมีอีกเยอะนะคะเพราะนั้นอาจจะผิดหวังอะไรแค่บางด้านนะคะอย่าเหมารวมนะคะว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดของความรักนะคะ ไพ่Ace of Cups ขึ้นมานะคะเพราะนั้นอาจารย์มองว่า คุณยังมีความรักต่อกัน นะคะหรือทะเลาะกันแล้วเนี่ยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะมาง้อนะ <laughs> แล้วก็ซื้อของอะไรมาให้ด้วยของสวยๆงามๆบางคนใจปั้มหรือเปล่านะคะอาจจะซื้อเป็นแหวนพงแหวนเพชรให้แฟนหรือเปล่าหรือบางคนถอยรถใหม่ป้ายแดงให้เลยนะคะมาง้อนะคะ แถมมีทีท่าว่าการง้อครั้งนี้เนี่ยจะสำเร็จด้วยนะคะถึงแม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะจะมีแบบ ทิฐิมานะนะคะ <laughs> เนี่ยนะคะทิฐิมานะมีอีโก้สูงก็ตามนะคะแต่สุดท้ายนะคะเขาก็แพ้นะคะความกล้าหาญของคุณนะคะความจริงใจของคุณนะคะแล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันในที่สุดนะคะ ต้นดีปลายดีแต่ว่าส่วนตรงกลางมันอาจจะร้ายนิดนึงนะคะแต่อาจารย์มองว่าในที่สุดนะชาวพิจิกที่โดยเฉพาะคนที่แบบมีลูกแล้วนะคะจะให้ความสำคัญกับความเป็นครอบครัวนะคะให้กับลูกๆของคุณเนี่ยนะคะแล้วก็คืนดีกันกลับมาเป็นครอบครัวที่ อบอุ่นกันเหมือนเดิมนะคะ กลับมามีความฝันร่วมกันเหมือนเดิมนะคะ เป็นครอบครัวที่ เขาเรียกว่า กล้าทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ เห็นไหมคะผู้หญิงกล้านอนกับเสือเลยนะคะเพราะฉะนั้นชาวพิจิกนะคะเป็นคนที่ มีความเข้มแข็งมีอำนาจอะไรบางอย่างอยู่ในตัวของคุณนะคะ ทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าทำอะไรบางอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้เนี่ยแต่คุณทำแล้วสำเร็จ นะคะอาจารย์มองว่าอย่างนั้นนะอันนี้อาจารย์ดูจากเซนส์ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้จะมีคำแนะนำอะไรให้กับชาวพิจิกบ้างนะคะคนมีคู่นะคนมีคู่ ไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีพิจิกที่มีคู่บ้างนะคะ3ใบนะ Move forward celebrate life นะคะ Find why นะคะ มันต้องใช้เวลานะคะ บางเรื่องมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ในการที่จะทำความเข้าใจปรับตัวเข้าหากันนะคะ บางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่ามองอะไรเป็นส่วนๆได้นะคะ เนี่ยการมองอะไรเป็นส่วนๆ แล้วก็ไปโฟกัสที่เป็นความทุกข์ความผิดหวังความล้มเหลวนะคะ แต่ไม่มองในภาพรวมทั้งหมดนะคะว่าเห็นไหมคะเบื้องหลังยังมีสะพาน ยังมีปราสาทนะคะ ยังมีทางเดินที่คุณจะเดินไปสู่เป้าหมายในชีวิตร่วมกันได้อยู่นะคะ เพราะนั้นไพ่ขึ้นมาเนี่ยเหมือนเป็นการเตือนเลยนะคะว่าอย่ามองอะไรที่เป็นส่วนๆนะคะ แล้วไปจมอยู่กับไอ้แง่มุมที่มันไม่ดีแง่มุมลบๆนะคะ สิ่งดีๆยังมีอยู่มากมายนะคะ มองภาพรวมทั้งหมดนะคะ หรือแฟนคุณทำอะไรที่คุณแบบไม่พอใจผิดหวังเสียใจนะคะ บางทีต้องมองในภาพรวมทั้งหมดว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่ บางส่วนของเขานะคะ ที่เขาอาจจะไม่ดีแต่ว่าส่วนดีๆเนี่ยเขาอาจจะยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะ Move forward นะคะไพ่แนะนำว่าให้ก้าวข้ามผ่านปัญหาตรงนี้ไปด้วยกัน นะคะ นั้นอาจารย์มองว่าไพ่แนะนำดีมากนะคะ ไปด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นพาครอบครัวของเราไปนะคะ ไปสู่ความสำเร็จในชีวิตด้วยกันไปตามเป้าหมายที่เคยตั้งไว้ด้วยกันนะคะ Celebrate Life นะคะ อาจารย์มองว่าแล้วท้ายที่สุดความสามัคคีของคุณเนี่ย การที่คุณร่วมฝ่าฟันเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เป็นช่วงของ การเฉลิมฉลองนะคะ ในความเป็นครอบครัวนะคะ หรือชาวราศีพิจิกนะคะ บางท่านนะคะ บางคู่นะคะ อาจจะอยากทำบุญบ้านนะคะ หรือมีงานมงคลอะไรสักอย่างในช่วงนี้นะคะ หรือคนที่เป็นแฟนกันมานานอยู่ด้วยกันมานานนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะคะ ข่าวดีแบบน้องก้อยพี่ตูนก็ได้นะคะ จะแต่งงานกันแล้ว <laughs> นะคะ เพราะนั้นอาจารย์ก็อวยพรนะคะ ใครที่เป็นแฟนกันมานานอยู่ด้วยกันมานาน บางคู่อาจจะมีลูกแล้วก็ได้นะคะ อาจจะได้เข้าพิธีแต่งงานเล็กๆที่แสนอบอุ่นนะคะ อาจารย์เอาใจช่วยจริงๆนะคะ เพราะนั้นจบดีงามแล้วนะคะ ไม่เปิดต่อแล้วนะ แต่อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะดูให้กับชาวพิจิกที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าในเดือนกันยายนเนี่ย ความสัมพันธ์ของเขาจะมีอะไรที่คืบหน้าพัฒนามากขึ้นไหมนะคะ จะไปต่อด้วยกันได้หรือยัง เปิดเผยสเตตัสได้หรือยังนะคะ เพราะฉะนั้นคนมีคู่ขอให้โชคดีนะคะ อาจารย์ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะคะ ถ้าเก็บเป็นรวบมาด้วยกัน เดี๋ยวไพ่จะติดกันนะคะ ก็เลยต้องเสียบๆอย่างนี้นะคะ จะได้แบบ ไพ่กระจายออกไป ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างคะ ชาวพิจิกนะคะ อย่าลืมนะคะ ไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ลุ้นรางวัลกันด้วยนะคะ อาจารย์ณรีขนาดไม่ค่อยมีดวงเนี่ย ยังถูกเลยนะคะ เพราะฉะนั้น <laughs> ชาวราศีพิจิกนะคะ อาจารย์เชื่อว่าหลายคนอาจจะมีดวงยิ่งกว่าอาจารย์ณรีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลองดูนะ ในช่วงเดือนกันยายนเราก็ยังมีโชคอยู่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะ ขอพลังงานนะคะ ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับ ชาวพิจิกนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอดูซิว่าจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอ 5 ใบนะ 5 ใบ แฮงแมนมาเลยนะคะ ชาวพิจิก 2 ถ้วยก็มานะคะ 3 ถ้วยก็มา เกิดอะไรขึ้น <laughs> อ้าว 10 ดาบมาอีกแล้วนะคะ อาจารย์คิดว่าขออีก 5 ใบดีกว่านะคะ จะได้ทายไปทีเดียวเลย มันเป็นพลังงานความรักของชาวพิจิกหรือเปล่านะคะ 1 ถ้วย อันนี้อาจารย์สลับไพ่แล้วนะ แล้วก็ตัดด้วย 8 ถ้วย เดท มาคู่กันเลย 6 ถ้วย Temperance นะคะ อาจารย์มองว่าในเดือนกันยายนเนี้ยนะคะ คนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ใช้เวลารอคอยตรงนี้มานานเนี่ย มันเหมือนมีความคืบหน้าอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณกับ คนที่คุณคบด้วยนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันมีความรักที่แน่นแฟ้นขึ้นกว่าเดิม นะคะ นั้นความรักตรงนี้อาจจะพัฒนามาจากความเป็นเพื่อนก็ได้ นะคะ ร่วมกันแก้ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ ที่มันเข้ามาในชีวิตอะนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษานะคะ ในเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า มันมีความรักขึ้นมาในหัวใจนะคะ มีทั้ง2ถ้วยมีทั้ง1ถ้วยเลยนะคะ แต่มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้น เหมือนมีแบบ อุปสรรคเข้ามาตรงเนี้ยนะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณ แล้วก็ทำให้ชาวพิจิกเนี่ยนะคะ รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้ว มันเจอทางตันแล้ว มันสุดทางรักแล้วนะคะ อะไรที่รอมานานมันยิ่งแบบ สุดท้ายมันยิ่งแบบว่าไม่เป็นอย่างที่หวังอะนะคะ พยายามใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาก็แล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเจอเรื่องแย่ๆอีกนะคะ ก็เลยทำให้ ชาวพิจิกบางท่านนะคะ แบบ เหมือนอยากจะปล่อยมือออกจากกันแล้วนะคะ เหมือนไปต่อไม่ไหวละนะคะ อยากจะออกมามีชีวิตเป็นของตนเอง นะคะ เหมือนจะแยกจากออกมาเลยนะคะ จริงๆอะนะคะ 8ถ้วยนะคะ เป็นการแยกจากออกมาเพราะว่ามันทุกข์เหลือเกินมันไม่ไหวนะคะ ขอจบปัญหาตรงนี้ดีกว่านะคะ เอาความสบายใจเป็นที่ตั้งนะคะ แล้ว6ถ้วยมันเกิดขึ้นมันต่อเนื่องกันอะเหมือนคุณแบบ อาจจะเดินทางไปพักผ่อนนะคะ ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ทำให้คุณสบายใจ อาจจะเป็นที่ที่ใกล้น้ำนะคะ ที่ที่เกี่ยวกับธรรมชาติก็ได้นะคะ แต่พอคุณหนีไปพักใจเนี่ยมันเหมือนมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ อะไรเกิดขึ้นนะคะ อาจารย์ขอดูอีก5ใบนะคะ อาจารย์ขอใช้ไพ่ชุดของท้องทะเลแล้วกันนะคะ The Ocean นะคะ มาดูซิว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันมีความ ลึกลับซับซ้อนนะคะ <laughs> ในเดือนกันยายนนี้นะ 5 ใบนะคะ Judgment นะคะ Five of Swords นะคะ ราชินีไม้เท้า นะคะ เด็กถือถ้วย อาจารย์มองว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาเรื่องของเวรกรรมก็ได้นะคะ เพราะว่า พอ Judgment เกิดขึ้นเนี่ย มันมาพร้อมกับ Temperance นะคะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่มันจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะนะคะ ต่อให้รักมากแค่ไหนนะคะ แต่ว่าถึงเวลาที่มันหมดบุญต่อกันน่ะ มันคบกันไม่ได้ มันก็ต้องแยกจาก นะคะ มันมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะคะ 5ถ้วย เคลียร์กันแล้ว แก้กันแล้ว มันก็ไม่ลงตัวสักทีเนี่ยนะคะ มีคนหนึ่งที่แบบว่าเหมือนเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะ ว่าแบบฉันมีพร้อม เธอต้องปรับตัวเข้าหาฉัน อะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว มันมีเรื่องของการแบบเหมือน อยาก เกี่ยวกับเรื่องบุญคุณหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เกิดการทวงบุญคุณกัน หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยกลับมาตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ก็ได้นะคะ โยกย้ายกลับบ้านเกิดก็ได้ กลับมาอยู่กับพ่อแม่มาตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ก็ได้ นะคะ ยอมตัดใจนะคะ ยอมวัดใจกันเลยนะคะ ว่าถ้าห่างกันเนี่ยจะยังรักกันอยู่ไหม อย่างนี้ก็ได้นะคะ ชาวพิจิกนะคะ คุณก็มีความฝันอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็ดูมีความพยายามนะคะ ที่จะทำเพื่อให้ความรักในครั้งเนี้ยมันก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้นะคะ อาจารย์มองว่า คุณก็อยากที่จะครอบครองนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่มันมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้ มันยังแบบเหมือนเปิดเผยสถานะตรงนี้ไม่ได้นะคะ แล้วมันเหมือนกับว่า จะต้องมีเวลาที่กลับไปตอบแทนบุญคุณนะคะ อาจารย์ไม่แน่ใจว่าพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพรักหรือคนในครอบครัวของคุณเนี่ยเจ็บป่วยหรือเปล่านะคะ เจ็บป่วยแล้วเนี่ยชาวราศีพิจิกนะคะ ต้องกลับไปดูแล นะคะ กลับไปดูแลนะคะ gratitude ตัวนี้นะคะ มันบอกถึงการ ทดแทนพระคุณด้วยนะคะ รู้คุณด้วยนะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันยังไม่ complete นะคะ อาจารย์ขอต่ออีกนิดนึงนะคะ ขออีกสัก3ใบสิ เอาเป็นอีกชุดหนึ่งดีกว่านะคะ ดูว่าถ้า มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไพ่อาจจะมา confirm กันนะคะ ในไพ่ที่เป็นใบเดียวกันนะคะ ถ้ามัน confirm กันตรงเนี้ยนะคะ มันจะแม่นมาก อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ดูให้กับชาวราศีอะไรนะคะ แล้ว Temperance นะคะ ออกมา confirm กันเลยนะคะ ตรงนั้นเป็นแบบการเปลี่ยนแปลงว่าไพ่ใบใหญ่ด้วยนะคะ ไพ่ตำแหน่งใหญ่นะคะ Major Arcana อ่ะ มาดูซิขอสัก3ใบนะคะ ดูซิว่าจะโอเคไหม โอ้ 8ดาบ Wheel of Fortune อาจารย์มองว่า เหมือนกับว่าคุณต้องเปลี่ยนโฟกัสนะคะ คุณเริ่มรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันจนหนทางนะคะ แล้วพอ Wheel of Fortune มันเกิดขึ้น Temperance เกิดขึ้นมันคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ Judgment เกิดขึ้นนะคะ แต่ละตัวไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันอาจจะต้องถึงเวลาที่คุณอาจจะแยกจากกันก็ได้นะคะ โชคชะตากำลังพาคุณไปอยู่ในอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วไปเจอโลกใบใหม่นะคะ แล้วในที่นั้นนะคะ คุณจะพบกับความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ หรือการทำธุรกิจอะไรบางอย่าง ความร่วมมือกันของเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือของลูกน้องของคุณก็ได้นะคะ หรือคุณกลับบ้านไปทำโอท็อปแล้วไปสร้างอะไรใหม่ๆให้กับคนในชุมชนก็ได้ คุณเนี่ยเป็นทั้ง ผู้นำนะคะ แล้วก็เป็นทั้งที่รักให้กับคนในชุมชนก็ได้นะคะ เพราะนั้นมันกลายเป็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะคะ กลายเป็นว่า ไม่ได้โฟกัสที่เรื่องรักตรงนี้เลยนะคะ เหมือนกับว่ามันจะเป็นที่จะต้องพักไว้ก่อนนะคะ ในเรื่องรักของชาวราศีพิจิกที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ โอ้อาจารย์ยังไม่ได้เปิดไพ่พลังงาน3ใบให้นะคะ ขอเป็นชุดนี้ก่อนนะคะ มาดูพลังงาน3ใบนะคะ ของชาวราศีพิจิกนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Courage กล้าหาญ Alchemy นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ไพ่เตือนนะคะ ให้เลิกกักขังตัวเองนะคะ อยู่ในที่เดิมๆ อยู่กับปัญหาเดิมๆ อยู่กับกับดักของคนเดิมๆนะคะ คุณต้องกล้า กล้าที่จะเดินออกมา กล้าที่จะเผชิญกับปัญหานะคะ กล้าที่จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ Alchemy เนี่ยมันขึ้นเนี่ย คุณเป็นคนฉลาดนะคะ มีความพลิกแพลงนะคะ มีความแบบรู้จักเล่นแร่แปรธาตุนะคะ ทำอะไรยังไงมันถึงจะสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้ความสามารถใช้ศักยภาพของคุณในการแก้ปัญหาในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ อะไรที่ฝืนไปแล้วมันไม่ได้มันรอคอยแล้วมันแบบ มันไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ ความรักตรงนี้ก็เช่นกัน นะ อาจารย์ขอเปิดแถมให้นะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เอาอีกชุดหนึ่งนะคะ ขอคำแนะนำอีก3ใบ ไม่มีที่วางแล้วนะคะ วางทับแล้วกันนะ Move forward โอ้ยทำไมมัน แม่นขนาดนี้นะคะ Surrender with joy โอ้โห ทำไมมัน Open mind ให้ชุดนี้อาจารย์รู้สึกว่าเขามีความแม่นยำมากนะคะ เหมือนเขาสื่อกับอาจารย์ได้แล้วแบบเหมือนอะไรที่ใจอาจารย์คิดอยู่เนี่ย มันออกมาโดนอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะนั้น ไพ่เนี่ยบอกว่าขอใบนี้ก่อนนะคะ Surrender with joy ยอมแพ้ ยอมแพ้แบบ ขำๆ ยอมแพ้แบบไม่ทุกข์นะคะ ยอมแพ้แบบ เข้าใจอ่ะ ยอมแพ้แบบ จากกันด้วยดี นะคะ ไพ่บอกว่าจำเป็นต้องยอมนะคะ ถ้าถึงเวลาที่ต้องแยกจากกัน นะคะ จำเป็นต้องเป็นฝ่ายไปนะคะ เหมือนแบบเป็นผู้แพ้ยอมถอยออกมานะคะ ก็ ให้ออกมานะคะ อย่างมีความสุขออกมาอย่างเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ถ้ายังคิดว่าจะคบกันต่อนะคะ ก็ ลองดูนะคะ อาจจะต้องลดระดับความสัมพันธ์กันก่อนหรือเปล่า ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนิดนึงไหม นะ ต่อไป ไพ่บอกว่า ให้ move forward นะคะ ก้าวไปข้างหน้านะคะ ชีวิตของคุณยังต้องไปต่อนะคะ มีสิ่งดีๆ มีความสำเร็จนะคะ ในเรื่องงาน เรื่องการสร้างชีวิตของคุณนะคะ รอคุณอยู่ค่ะ คุณต้องก้าวไปข้างหน้านะคะ คุณต้องอย่าอยู่ย่ำๆกับ เขาเรียกว่าอะไร อยู่กับที่กับปัญหาเดิมๆ กับอะไรที่มันแก้ไม่ได้นะคะ เดินออกมาแล้ว ทำชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จดีกว่านะคะ Open Mind เปิดใจ นะคะ อย่าไปยึดติดกับคนคนนี้เพียงคนเดียวนะคะ หรือไปยึดติดว่าชีวิตฉันเนี่ยจะต้องมีคนนี้อยู่ในชีวิต ไม่งั้นฉันอยู่ไม่ได้แน่ นะคะ มันอาจจะไม่จริงเสมอไปนะคะ เปิดใจดู จริงๆอยู่คนเดียวเนี่ย คุณก็อยู่ได้ แล้วคุณอาจจะอยู่อย่างมีความสุขมากกว่าก็ได้ นะคะ ขอให้คุณลองเปิดใจนะคะ ลองเรียนรู้ ลองก้าวออกมาจากปัญหาวังวนเดิมๆนะคะ ออกมาสู่สิ่งใหม่ ออกมาสู่แสงสว่าง ออกมาสู่ความสดใสในชีวิต นะคะ อะไรที่ทำให้ทุกข์มากนะคะ เราแก้ไม่ได้ ถ้าเราไปอยู่อย่างนั้นนะคะ เราก็รับแต่พลังลบๆ กลายเป็นว่าเดี๋ยวเราเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เป็นโรคอะไรที่มันทำให้ เรารู้สึกแย่ๆ ท้อแท้นะคะ ไม่มีแรงที่จะ สร้างสรรค์พัฒนาชีวิตของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น เปิดใจนะคะ ยอมรับสิ่งใหม่ๆ อะไรที่จะเข้ามาเป็นการเปลี่ยนแปลงของชีวิต นะคะ ก็ให้เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตา นะคะ ถ้าใครที่ไม่ใช่คู่แท้ของเราจำเป็นที่จะต้อง จากกันจริงๆนะคะ ก็ ต้องยอมถอยออกมานะคะ แต่ถ้าเขาเนี่ยเป็นคู่แท้ของเราจริงๆนะคะ จักรวาลจะเหวี่ยงเขากลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกนะคะ แต่อาจจะเหวี่ยงเข้ามาในจังหวะที่ถูกต้องนะคะ ในจังหวะที่ใช่มากกว่าตอนนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิก อาจารย์ณรีอยากให้คุณเนี่ยรอโอกาสในขณะเดียวกันคุณก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะ เปิดใจให้กับตัวเองด้วยนะคะ เปิดใจให้กับคนใหม่ๆด้วย นะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆแล้วตอนนี้นะคะ เพราะนั้นกลับมาดูแลหัวใจของตัวเองนะ สำหรับตรงนี้อาจารย์ก็ขอบคุณนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องดูดวงน้องใหม่ของอาจารย์ณรีนะคะ ก็2 เดือนนะคะ ทำได้เดือนที่2แล้วนะคะ ก็มีคนติดตาม 3,000 กว่าคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ ยังไงอาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ต่อสู้ในเรื่องความรักกันต่อไปนะคะ อาจารย์ก็ราศีพิจิกเหมือนกันนะคะ <laughs> ก็โดนมาหนักนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สู้กันต่อไปนะคะ ความรักดีๆยังมีให้เราเสมอนะคะ โอกาสดีๆยังมีให้เราเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นเปิดใจก้าวต่อไปนะคะ ชีวิตใหม่ของเรานะคะ สร้างสรรค์ชีวิตของเราให้ดีที่สุดดีกว่านะคะ เปลี่ยนจุดโฟกัสนะคะ ตั้งเป้าหมายชีวิตให้ดีนะคะ แล้วชีวิตของเราจะมีความสุขค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ